มีแต่เรื่องบุญทั้งนั้นแหละ ดังนั้นก็เลย เป็นข่าวที่เราให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่า พระเถระทุกวันเนี่ยก็แยกย้ายจากกันไป อยู่เป็นร่มเป็นเงาเป็นที่พึ่งกับเราอยู่ เสร็จเรียบร้อยท่านก็จากเราไปแล้วเหลือแต่ความทรงจำ ทีนี้การจากกันไปเนี่ย ที่ที่จากกันไปให้เราทุกท่านได้รู้ว่า ร่างกายของชีวิตมนุษย์เรานี้นะ ท่านเรียกว่าตายทุกขณะจิต ทุกลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ามันเป็นอีกรูปหนึ่งหายใจออกอีกรูปหนึ่งนะ ฉะนั้นเราเนี่ยต้องตายทุกลมหายใจเข้าออก เราประมาทเราเผลอไม่ได้ ท่าน ที่ไปในงานศพ เขาเขียนไว้ที่ตาลปัตร จะเห็นว่าองค์แรกก็เขียนว่าไปไม่กลับมา แล้วก็หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นพวกเราก็ตีความหมายว่าไปไม่กลับก็คือความตาย หลับไม่รู้จักฟื้นก็คือตาย หนีไม่พ้นก็คือตาย แต่ในธรรมอธิษฐานท่านก็บอกว่า ไปไม่กลับคือการเวลานะ การเวลามันล่วงเลยไปอย่างแต่เช้าเนี่ย แต่หกโมงเจ็ดโมงมันไปแล้ว มันไม่กลับมาให้เราได้ชมเชยชื่นชมมันอีกแล้ว หลับไม่ตื่นก็คือตัวโมหะมันเยอะ มันครอบงำจิตใจกับพวกเราอยู่ตลอดเวลา มันหลงมันมืดมันบอด มันไม่รู้ความจริงของชีวิตไม่รู้อะไรที่ถูกที่ผิดมองไม่เห็นคุณงามความดีที่เราจะสร้างจะทำมันมองไม่เห็นพอมันหลงมันลืมที่หาไม่ได้ชัดเจนแล้วมันก็ไม่มีโอกาส ได้รู้ความจริงของชีวิตมันเป็นไปงั้น พอมันไม่รู้ความจริงของชีวิตมันเป็นเหตุที่ให้เรา หลงติดอยู่ใน วัฏฏะ ฟื้นไม่มีที่จะฟื้นมาอีกไม่มีแล้วไม่มีโอกาสฟื้นมัน ดิ่งไปอย่างเดียว หมดไปอย่างเดียว หนีไม่พ้นก็คือกรรม กรรมที่เราทำไว้เนี่ย เราจะไงเราก็หนีไม่พ้นเราทำเองกรรมของเรานะ เราทำดีทำชั่ว มันอยู่ที่เรา ติดอยู่ตลอดเวลาเราหนีไม่พ้นหรอก นั่นก็เป็นความหมายที่ว่า ตายทุกขณะจิตแล้ว แล้วก็ตายโดยสมมุติ ทุกลมหายใจก็ออกมันก็มันก็ตายอยู่แล้วฉะนั้นเมื่อเรารู้จากเนี้ย เราก็ต้องไม่ประมาทในชีวิตของเราได้ทำหน้าที่การงานทำหน้าที่ตัวเองให้ดีให้ถูกต้องที่เกิดขึ้นจะทำความถูกความเห็นให้ถูกต้องกันไป